อ่ะช่วงนี้สวยขึ้นค่ะเฌอเบล สวยขึ้น
เออเขาบอกเดี๋ยวนี้ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ก็ทำเยอะนะ
เออ
ล้อเล่นก็แบบมีแบบนิดๆหน่อยๆเก็บรายละเอียดเพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าเราเป็นคนสวยอยู่แล้วเราก็เลยต้องแบบว่าคอยดูแลตลอดเก็บรายละเอียดก็คือเหมือนเก็บเหนียงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก้มแล้วเหนียงออกนะก็ดูดมันซะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนก็คอยดูริ้วรอยเพราะว่าพอเข้าเลข3เนาะริ้วรอยก็เริ่มมาแล้วเราก็ต้องคอยดูคอยบำรุงมากขึ้นแล้วก็พอเข้าเลข3น้ำหนักมันก็จะแบบมีความแบบอ้วนง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคอยดูแลมากขึ้น
ดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะใช่มันเหมือนแบบว่าระบบเผาผลาญมันก็ไปตามอายุขัยของเรามันก็แก่ขึ้นระบบก็ทำงานน้อยลงค่ะ
ไม่เกี่ยวกับว่าความรักช่วงนี้สดใส
นิดนึง
ยังไงบ้างคะความรักช่วงนี้
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆดูต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่า
เหมือนที่เราเคยบอกว่ารอฝ่ายเขาเปิดตัวสักท่
ใชๆเราก็ลงแค่
ี
IG Story เรายังไม่เปิดเป็น Official ยังไม่เป็นลงโพสต์คู่ยังไม่มีค่ะใช่แต่ว่าเมื่อวานก็ลงแง้มๆให้นิดนึงเพราะว่าล่าสุดข่าวผู้จัดการสุดเท่ แล้วคือสงสารผู้จัดการมากเพราะบางคอมเมนต์บอกว่าเป็นสงสัยเป็นแฟนกันแน่เลยกับผู้จัดการแล้วคือแบบเราก็อยากจะแบบเปิดโอกาสให้ผู้จัดการเนาะว่าเออเราไม่ใช่นะคนของเราเราก็มีคนของเราช่วยจีบผู้จัดการดิฉันด้วยค่ะเขาโสดมา4 ปีแล้ว
เราจำกัดตัวเองมากแค่ไหนกับความรักครั้งใหม่
ค่ะ ก็ระวังตัวมากยิ่งขึ้นก็ดูไปเรื่อยๆค่ะก็เขาเรียกว่าเปิดในความพอดีอะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือลงโพสต์สุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้ก็แบบอยู่ในแบบ ในโอวาทของผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันไม่ได้ทำให้ตัวเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปใช่ไหมแบบเมื่อก่อนเราอาจจะแบบว่าอินกับความรักเปิดตัวง่ายขึ้น
ใช่แล้วก็ เหมือนเราก็ระวังมากยิ่งขึ้นอะเพราะว่าหนึ่งสุดท้ายเราก็เป็นผู้หญิงใช่ไหม ถึงมันจะไม่ได้มีอะไรมากแต่ผู้หญิงมันก็ดูไม่ดีวันยังค่ำอยู่แล้ว
อย่าง moment มันสำคัญอะไรแบบนี้มีโอกาสพิเศษบ้างไหม
มันยังมีอยู่ไหมแบบ moment ต่างๆวันสำคัญหรือว่า
ยังไงคะ
moment เทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ลง
คือเข็ดแล้วคือเข็ดแล้ว
เข
จากเข็ดจากเหตุการณ์เก่าๆด้วยหรือเปล่า
ต ด้วยค่ะก็คือเหมือนเขาก็เข้าใจว่าแบบก็ให้เวลาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีกนานไหมอ่ะคิดว่า
ก็น่าจะดูไปก่อนว่าประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆดูฝั่งเขาด้วยดูฝั่งเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆฝั่งเขาอยากเปิด
ไม่รู้เพราะเราก็ไม่หนูไม่ใช่ผู้หญิงแบบไปนั่งจุกจิกหรือไปแบบอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อก่อนเราอะโดนผู้ชายบังคับว่าให้ลงรูปไม่งั้นก็ถ้าไม่ลงก็ทะเลาะอะไรอย่างงี้ไงแต่ว่าคนนี้เขาก็ไม่ได้อะไรเขาก็แล้วแต่ใช้ชีวิตมีความสุขก็พอ
สบายใจขึ้นไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็จะเป็นคนแบบเวลาเรารักใครเราก็จะแบบว่าไม่อยากทำเขาเสียใจอย่างเงี้ยแล้วพอแล้วเราไม่ชอบทะเลาะไงแล้วพอเราโดนแบบว่าพอเราบอกไม่อยากลงรูปเราโดนทะเลาะอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอาลงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็มีครบรอบตามปกติใช่ไหม
มีค่ะมีปกติเทศกาลอะไรก็มีปกติแต่ว่าไม่ได้แค่ไม่ได้ลงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็ลงแค่ดอกกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับเราเป็นพิเศษนะ
โมเมนต์ของเขากับเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
โมเมนต์เหรอ เขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนแบบว่า in love เป็นผู้ชาย in love ใช่
คลั่งรักไหม
อันนี้ไม่รู้เพราะว่าถ้าเกิดคลั่งรักสำหรับเราก็เหมือนแมวเรา คือแทบจะเดินติดตูดติดตัวนอนทับเราตลอดเวลาแล้วพอมาเป็นความรักคนระหว่างคนเราก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างการทำงานแบบมีเข้าใจกันมากขึ้นไหม
เขาก็เข้าใจเขาก็ไม่ยุ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นคนไม่ดูทีวีไม่ดูรายการอะไรพวกนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นคนทำงานเขาก็ปล่อยเราทำงานไป
อะไรที่ทำให้แบบปรับเปลี่ยนจากเป็นเพื่อนแล้วแบบเอ้ย
พัฒนา
พัฒนามา
เหมือนก็คือรู้นิสัยดั้งเดิมกันอยู่แล้วมันก็เลยเหมือนแบบว่าเราว่ามัน เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นคนร้ายอะมันก็จะยากขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราพอรู้ basic พื้นฐานว่าเขาเป็นประมาณไหน เพราะว่าที่ผ่านมาเราเจอแบบว่าพอเริ่มรักแล้วอ้าวเปิดตัวมาปุ๊บอ้าวไม่ใช่อย่างที่เรารักนี่นาแต่รักไปแล้วเราก็ต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเหมือนเป็นการปรับตัวมันก็คือไม่ได้ยาก
ใช่ค่ะเพราะมันเหมือนแบบว่ามีความคล้ายกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มูที่ไหนคะทำให้แบบรักก็ปังงานก็รุ่งขนาด
ไม่ได้มูเลยทุกวันนี้ผู้จัดการเป็นคนไปมูให้แล้วก็ไปแก้ให้เพราะว่าเราอะเราเป็นคนจำไม่ได้ว่าเราบนอะไรไปแล้วมันจะบาปไงคือแบบไม่ใช่ไปขอเขาแล้วแบบเขาให้มาปุ๊บจำไม่ได้ว่าต้องคืนอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าผู้จัดการจัดการเลยค่ะเรื่องนี้
รู้สึกว่าแบบงานดีขึ้นไหมเฌอเบล งาน
ก็นิดนึงค่ะนิดนึงก็ดีก็ค่อยๆดีขึ้นนะคะ จริงๆ2 ปีก็หนักอยู่เป็นช่วงที่หนักแต่ก็รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น
เห็นบอกว่ามันมีความหลากหลายของงานมากขึ้นสำหรับตัวเองด้วยตอน
ใช่ค่ะใช่เพราะตอนที่จริงๆก่อนที่จะรับเรื่องเนี้ยค่ะก็มีละครเสนอมาประมาณ10เรื่องแต่ว่าเราก็เหมือนยังเจอบทไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็ยังแบบยังเอ๊ะอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจนมาเจอเรื่องนี้พิศวาสข้ามภพแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยดีมากแบบชอบมากอยากเล่นมานานแล้ว
จริงๆแล้วนอกจากที่นี่แล้วมีใครติดต่อขึ้นมาอีกไหมอ่ะ
มีค่ะมีค่ะก็อย่างปีนี้รับละคร4เรื่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ว่ามีหลายๆที่ด้วยก็จะเห็นหนูได้ทุกช่องทาง
คืออิสระแล้วปังไหมคะ
อิสระแล้วนั้นอิสระช่วงโควิดอะตอบไปได้เลย <chuckles> อิสระผิดจังหวะ ใช่แต่ว่าถือว่าโอเคโอเคที่แบบว่ามีละครมาเสนอเราแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบไม่ถูกลืมอะค่ะ
แต่ก็สี่เรื่องเลยคือพออิสระมาปุ๊บก็สี่เรื่องเลยใช่ไหม
ใช่
เรื่องของ love scene นะจ๊ะเพราะว่าเฌอเบลเคยบอกว่าเรื่องของ love scene ที่ไม่เล่นจริง
ใช
แต่หลังจากอิสระแล้วมันต้องแบบ
่ ก็นิดนิดนึงได้แต่ว่าไม่ต้องรุนแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากนวมปากแบบดูดปากโชว์อะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็นิดนึงมันมุมกล้องได้แตะแตะได้แต่แบบไม่ต้องดูดปากกันหรอก อะไรอย่างเงี้ย
มีของ ที่ไหน
ก็มีคุยกับเขาว่าเราไม่ค่อยอยาก love scene เยอะแล้วเราไม่อยากแบบฉาก love scene แล้วต้องแก้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆสุดท้ายที่เขาอยากดูเขาอยากดูฉากอื่นมากกว่าฉากนี้อะไรอย่างเงี้ย
หลายที่มีแบบเอ้ยยื่นอยากให้เซ็นสัญญาไหมอะไร
จริงๆบางที่ก็มีมาค่ะแต่เราก็แบบเออเราก็เข็ดอะเราเซ็นสัญญามา10 ปีเราก็อยากแบบเรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้คำว่าเข็ด
เข็ดก็คือเหมือนแบบว่าเราเวลาเราคือคนอื่นอะเซ็นสัญญาก็อาจจะแบบทำนู่นทำนี่แต่หนูเป็นคนที่เวลาเซ็นสัญญาหนูจะซื่อสัตย์กับที่นั่นแล้วก็ทำตามระเบียบเขาเลยแต่ว่าเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันเราก็ไม่กล้าทำอย่างอื่นเราไม่กล้าทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบไม่กล้าเอาชีวิตเราไปทำอะไรมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นเหมือนสินค้าของบริษัทนี้เราจะแตกพังเสียหายอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่อนข้างที่จะถนอมตัว
ใช่ ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเราทำงานให้เขาเราเป็นลูกน้องของบริษัทนี้แต่ว่าพอเรามาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบ manage เวลาในการทำงานช่วงนี้อยากพักเราพักได้แต่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนน่ะ เราอยากพักเราก็ไม่ได้พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเขาเรียกเราก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นหน้าที่
นอกจากละครแล้วจะมีอย่างอื่น
จริงๆก็ดูอย่างอื่นเรื่อยๆอะค่ะแต่ว่าก็กำลังแบบว่าคิดว่าจะหาธุรกิจทำเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ